แผนการตลาดของบริษัท QYOU Success นะคะ การเริ่มต้นทำธุรกิจนะคะ ก็คือบริษัทของเรานะคะ สมัครสมาชิกฟรีตลอดชีพนะคะหนึ่ง ไอ ดี ต่อหนึ่งรหัสเท่านะคะ เอกสารการสมัครก็จะมีสำเนาบัตรประชาชน แล้วก็บัญชีธนาคาร นะคะ ทีนี้
นั่นน่ะ
รายได้นะคะ มีทั้งหมด สี่ ช่องทางนะคะ สี่ ช่องทาง ทางที่หนึ่งก็คือกำไรจากการขายปลีกนะคะ ยี่สิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ รายได้ทางที่สองก็คือ Fast Start Bonus ก็คือค่าแนะนำค่ะ สูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ต่อไปคือค่าบริหารนะคะ ก็คือ Weak Strong Weak คือทีมอ่อน Strong คือทีมแข็งนะคะ สูงสุดคือ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ต่อไปรายได้ทางที่สี่คือ Matching Bonus นะคะ สูงสุดก็คือ สองร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ มาดูรายได้ทางที่หนึ่งนะคะ ทางที่หนึ่งก็คือกำไรจากการขายปลีกนะคะ ก็คือเหมือนกับเราซื้อราคาสมาชิกนะคะ แล้วเราก็ไปขาย ราคาปลีก จริงๆตัวนี้เราไม่ค่อยเน้นเนาะ ไม่ค่อยเน้นขายปลีกนะคะ มาดูทางที่สองค่ะ การจะมีรายได้ทางที่สองได้เราจะต้องมีตำแหน่งทางธุรกิจก่อนนะคะ ตำแหน่งเกิดขึ้นได้จาก การซื้อสินค้านะคะ เพียงคุณซื้อสินค้าเพื่อทำคุณสมบัติส่วนตัวนะคะ ซื้อสินค้านะ ตำแหน่งแรกค่ะ ตำแหน่งบอล ซื้อสินค้าครบ สองร้อย คะแนนเป็นตำแหน่งบอล นะคะ ตำแหน่ง silver ค่ะ ซื้อครบ ห้าร้อย คะแนนประมาณ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท จะเป็นตำแหน่ง silver นะคะ ต่อไปตำแหน่ง Gold ตำแหน่ง Gold ก็คือซื้อครบ หนึ่งพัน บาท เป็นตำแหน่ง Gold นะคะ ประมาณ โทษทีค่ะ ซื้อครบ หนึ่งพัน พี วี นะคะ หนึ่งพัน พี วี ก็คือ หนึ่งพัน คะแนนนะคะ ประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะคะ เราจะเป็นตำแหน่ง Gold ต่อไปค่ะจะเป็นตำแหน่ง Platinum Platinum นะคะ เพียงคุณซื้อสินค้าครบ สองพัน คะแนน เป็นตำแหน่ง แพลตินัม นะคะ ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ตำแหน่งสูงสุดของเราคือตำแหน่ง Diamond นะคะ ตำแหน่ง Diamond ก็คือซื้อสินค้าครบ สี่พัน คะแนน ประมาณ สามหมื่น บาท เราจะเป็นตำแหน่ง Diamond นะคะ แต่ละตำแหน่งสะสมได้ไม่กำหนดระยะเวลา ตำแหน่งขึ้นแล้วขึ้นเลยไม่มีตก นะคะ วันนี้ถ้าอยากเป็น Diamond เลยเนี่ย ซื้อเลยค่ะ สี่พัน คะแนน เราเป็น Diamond หรือวันนี้เราซื้อ หนึ่งพัน คะแนน พรุ่งนี้มาซื้ออีก ห้าร้อย สะสมไปเรื่อยๆ เมื่อครบ สองพัน เป็นแพลตินัมนะคะ เมื่อครบ สี่พัน เราก็เป็น Diamond แบบนี้นะคะ นี่คือตำแหน่งทางธุรกิจนะคะ ทีนี้รายได้อยู่ที่ตำแหน่งนะคะ รายได้ทางที่สอง ก็คือ Fast Start ค่าแนะนำนะคะ หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าเราอยู่ตำแหน่งบอลเราจะได้ค่าแนะนำชั้นลูก นะคะได้ค่าแนะนำชั้นลูก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะต่อไปตำแหน่ง Silver ค่ะ Silver ได้ชั้นลูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ บวกชั้นหลานอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะตำแหน่ง Gold ค่ะได้ลูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ หลาน ยี่สิบ บวกชั้นเหลนอีก ยี่สิบ นะคะแพลตินัมค่ะได้ลูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ หลาน ยี่สิบ เหลน ยี่สิบ ชั้นร่ำอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะสูงสุดของเราคือตำแหน่ง Diamond ตำแหน่ง Diamond จะได้ชั้นลูก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ชั้นหลาน ยี่สิบ นะคะชั้นเหลน ยี่สิบ ชั้นร่ำ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วยังบวกชั้นรวยอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะรวมรวมแล้วเป็น หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะคือสมมุติอันนี้เป็นตัวเรานะคะ เราสมัครสมาชิกแล้วเนาะทีนี้ถ้าเราอยู่ตำแหน่งบอลนะคะอยู่ตำแหน่งบอลเนี่ยเราซื้อสินค้าสองร้อยคะแนนเราเป็นตำแหน่งบอลนะคะพอเป็นตำแหน่งบอลปุ๊บเราไปแนะนำเพื่อนต่อนะคะคนที่เราแนะนำจะเป็นชั้นลูกเราทั้งหมดลูกมีได้ไม่จำกัดจำนวนคนนะคะเมื่อลูกอยากจะมาซื้อสินค้านะคะลูกเขาซื้อกี่คะแนนก็แล้วแต่บริษัทจ่ายให้เราค่ะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้งที่เขาซื้อตลอดชีวิตนะคะ ต่อไปค่ะเราอยู่ตำแหน่ง Silver นะคะตำแหน่ง Silver เราก็ได้ชั้นลูกอยู่แล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่ถ้าเมื่อลูกไปแนะนำคนต่อกลายเป็นชั้นหลานนะคะชั้นหลานมาซื้อสินค้าค่ะหลานซื้อกี่คะแนนก็แล้วแต่บริษัทจ่ายให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้งที่เขาซื้อตลอดชีวิตเหมือนกันของชั้นหลานทุกคนนะคะที่เป็นชั้นหลานนะคะต่อไปถ้าเราอยู่ตำแหน่งโกค่ะตำแหน่งโกนะเราก็จะได้ชั้นลูก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะชั้นหลาน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะถ้าชั้นหลานไปแนะนำคนต่อกลายเป็นชั้นเหลนนะคะชั้นเหลนมาซื้อสินค้าซื้อกี่คะแนนก็แล้วแต่บริษัทจ่ายให้เราค่ะอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้งที่เขาซื้อตลอดชีวิตเหมือนกันนะคะมันจะเพิ่มทีละชั้นแบบนี้เนาะต่อไปค่ะถ้าเราอยู่ตำแหน่งแพลตินัมนะคะแพลตินัมเนี่ยเราก็ได้อยู่แล้วลูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ หลาน ยี่สิบ ชั้นเหลน ยี่สิบ แบบนี้เราได้อยู่แล้วนะคะแต่ถ้าชั้นเหลนไปแนะนำคนต่อกลายเป็นชั้นร่ำนะคะชั้นร่ำซื้อกี่คะแนนก็แล้วแต่บริษัทจ่ายให้เราอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้งที่เขาซื้อตลอดชีวิตเหมือนกันนะคะแบบนี้เลยต่อไปค่ะตำแหน่งสูงสุดของเราคือตำแหน่ง Diamond นะคะตำแหน่ง Diamond ก็จะได้เพิ่มมาอีกหนึ่งชั้นค่ะเมื่อชั้นร่ำไปแนะนำต่อกลายเป็นชั้นรวยนะคะชั้นรวยซื้อกี่คะแนนก็แล้วแต่บริษัทจ่ายให้เราค่ะ สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้งที่เขาซื้อตลอดชีวิตเหมือนกันนะคะอันนี้คือค่าแนะนำอยู่ที่ตำแหน่งนะคะตำแหน่งยิ่งสูงนะคะมันก็ยิ่งได้ลึกชั้นนะคะสูงสุดก็คือห้าชั้นนะคะแบบนี้เลย ต่อไปรายได้ทางที่สามคือค่าบริหารนะคะ weak strong ค่ะนะคะ weak คือขาอ่อน strong คือขาแข็งของเราปิดรอบทุกๆห้าวันนะคะถ้าเราอยู่ตำแหน่งบอลเราจะได้ขาอ่อน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขาแข็ง สิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุดต่อรอบคือ สามหมื่น คะแนนนะคะต่อไปตำแหน่ง silver ค่ะ silver เราจะได้ขาอ่อน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะขาแข็ง สิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุดต่อรอบคือ เจ็ดหมื่น คะแนนนะคะ ตำแหน่งโกค่ะตำแหน่งโกเราจะได้นะคะขาอ่อน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขาแข็ง สิบสองเปอร์เซ็นต์ สูงสุดต่อรอบคือ หนึ่งแสนห้าหมื่น คะแนนนะคะต่อไปตำแหน่งแพลตินัมค่ะแพลตินัมเราจะได้ขาอ่อน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขาแข็ง สิบสองเปอร์เซ็นต์ สูงสุดต่อรอบคือ สองแสนห้าหมื่น คะแนนแบบนี้นะคะต่อไปตำแหน่งสูงสุดของเราคือตำแหน่ง diamond นะคะตำแหน่ง diamond จะได้ขาอ่อน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขาแข็ง สิบสองเปอร์เซ็นต์ สูงสุดต่อรอบก็คือ สี่แสน คะแนน นะคะอันนี้คือ weak strong นะคะคือสมมุติอันนี้เป็นตัวเราค่ะเราแนะนำคนมาหนึ่งคนเรามาวางฝั่งซ้ายก็ได้กลายเป็นลูกของเรานะคะหามาอีกคนนึงค่ะมาวางฝั่งขวากลายเป็นลูกของเราเหมือนกันนะคะแต่เราติดตัวได้แค่สองคนนะถ้าเราหาคนที่สามมาได้ไปวางตรงไหนคะ วางฝั่งซ้ายก็ได้นะคะกลายเป็นลูกเราเหมือนกันแบบนี้นะคะทุกคนจะติดตัวได้สองคนเพราะฉะนั้นลูกไปแนะนำคนต่ออาจจะไปวางฝั่งขวาเขากลายเป็นชั้นหลานของเรานะคะแบบนี้ค่ะไปวางฝั่งซ้ายเขากลายเป็นชั้นหลานเราเหมือนกันนะคะแต่ว่าติดตัวได้แค่คนละสองคนเท่านั้นจะเป็นแบบนี้ค่ะทั้งสองเลยซ้ายกับขวาเพราะฉะนั้นทุกคนจะมีซ้ายกับขวานะคะ มันจะแบ่งเป็นสองข้างค่ะทุกคนซื้อไม่เท่ากันถูกไหมคะบางคนซื้อ สี่พัน หนึ่งพัน แล้วแต่ซื้อไม่เท่ากันในแต่ละรอบนะคะของเราปิดรอบทุกๆห้าวันอย่างเช่นวันที่หนึ่งถึงวันที่ห้าเนี่ยเขาดูค่ะเขาจะแบ่งเป็นสองข้างแบบนี้เลยนะคะซ้ายกับขวานะคะเขาจะดูว่าคะแนนฝั่งซ้ายมีกี่คะแนนและคะแนนฝั่งขวามีกี่คะแนนรวมทั้งหมดนะรวมของทุกคนที่อยู่ภายใต้องค์กรเราองค์กรเราก็คือซ้ายกับขวาแบบนี้นะคะสมมุติฝั่งซ้ายมี ห้าแสน คะแนน ฝั่งขวามี สี่แสน คะแนนแบบนี้นะคะข้างที่มากเป็นฝั่งแข็ง ข้างที่น้อยเป็นฝั่งอ่อนนะคะถ้าเราอยู่ตำแหน่งไดมอนด์บริษัทบอกว่าบริษัทจ่ายฝั่งแข็ง สิบสองเปอร์เซ็นต์ ฝั่งอ่อน สามสิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุดก็คือ สี่แสน คะแนน นะคะการคำนวณเราจะใช้ฝั่งอ่อนเป็นหลักนะคะฝั่งอ่อนหมายถึงฝั่งที่มีน้อยกว่านะคะอย่างอย่างที่เห็นในภาพนี้ก็คือฝั่งอ่อนมีอยู่เท่าไหร่คะ สี่แสน เพราะฉะนั้นเอา สี่แสน คูณเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ การคูณแบบนี้ค่ะเอา สี่แสน ไปคูณนะอย่างเช่นฝั่งแข็งฝั่งแข็งบริษัทบอกว่าจ่าย สิบสองเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมคะ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ฝั่งแข็งเพราะฉะนั้นเอา สิบสองเปอร์เซ็นต์ คูณ สี่แสน เลยค่ะเท่ากับ สี่หมื่นแปดพัน บาท นะคะฝั่งอ่อนล่ะคะฝั่งอ่อนก็เอา สี่แสน เหมือนกันนะคะคูณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เท่ากับ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทแบบนี้นะคะ ถ้าเรามีคะแนนฝั่งซ้ายฝั่งขวาแบบนี้นะคะ เรารับเลยค่ะโบนัสรวม หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน บาท อันนี้ต่อ ห้า วันนะ ต่อ ห้า วันเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นต่อเดือนก็มี หก รอบ นะคะ หก รอบก็หนึ่งล้านกับ แปดพัน บาท อันนี้ต่อเดือน นะคะ แบบนี้เลย ทีนี้คะแนนฝั่งอ่อนมีอยู่ สี่แสน ถูกคำนวณไปแล้ว สี่แสน ตัดเหลือศูนย์ นะคะ ฝั่งแข็งมีอยู่ ห้าแสน ถูกคำนวณไป สี่แสน จะตัดเหลือ หนึ่งแสน ไอ้ หนึ่งแสน เนี้ยค่ะ เก็บเอาไว้คำนวณรอบถัดไป นะคะ รอบถัดไปคือรอบวันที่หกถึงวันที่สิบ แบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นคะแนนฝั่งแข็งไม่มีการล้างทิ้งตลอดชีวิตนะคะ หาฝั่งอ่อนมาให้ทัน ของเราไม่ได้เป็นการจับคู่นะคะ เรา เขาเรียกว่าเราเอาฝั่ง อ่อนมาคำนวณตามตำแหน่งเสมอนะคะ ฝั่งอ่อนไม่ว่าคุณจะมาหลักสิบ หลักร้อย หลักพัน หลักหมื่น หลักแสน เราเอาฝั่งอ่อนคูณเปอร์เซ็นต์ตามตำแหน่งแบบนี้เสมอ นะคะ ถ้าเกิดว่าอย่างอย่างที่เห็นในภาพนี้ก็คือฝั่งอ่อนมีอยู่ สี่แสน ถูกไหม เอา สี่แสน คูณเปอร์เซ็นต์ตามตำแหน่ง นะคะ ตำแหน่ง diamond เนี่ยสูงสุดเขาได้ สี่แสน คะแนน เพราะฉะนั้นถ้าฝั่งอ่อนคุณมามากกว่า สี่แสน เราคำนวณได้แค่ สี่แสน มันคือ limit สูงสุดของตำแหน่ง diamond นะคะ คะแนนฝั่งอ่อนที่เหลือต้องตัดทิ้งนะคะ ฝั่งแข็งเหลือเก็บไว้ตลอดชีวิตแบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ รายได้ค่าแนะนำที่อธิบายไปเนาะกับรายได้ Week Strong นะคะ สองรายได้นี้ไม่ต้องรักษายอดตลอดชีวิตนะคะ วันนี้ถ้าเรามีตำแหน่งเราแนะนำคนเราก็ได้ค่าแนะนำเลยนะคะ มีตำแหน่งค่ะ มีซ้ายมีขวา มีคะแนนเกิดขึ้นเราก็ได้ Week Strong ตลอดชีวิตเลย โดยที่คุณไม่ต้องรักษายอด ก็คือไม่ต้องลงทุนอีกเลยนะคะ แบบนี้นะคะ ต่อไปมาดูรายได้ทางที่สี่เขาเรียก matching matching bonus สูงสุด สองร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ การจะมีรายได้ matching ต้องรักษายอด สองร้อย คะแนน ต่อเดือน นะคะ แต่บริษัทไม่ได้บังคับนะคะ ถ้าคุณไม่เอา matching คุณก็ไม่ต้องรักษายอดนะคะ มาดูว่า matching คืออะไร ตำแหน่งบอลค่ะ บริษัทบอกไม่ได้ matching นะคะ ตำแหน่ง silver ได้ matching ชั้นลูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตำแหน่ง Gold ร้อยเปอร์เซ็นต์ บวกชั้นหลานอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตำแหน่งแพลตินัมค่ะ ได้ลูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ บวกหลาน ห้าสิบ เหลน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ สูงสุดคือตำแหน่ง diamond นะคะ ตำแหน่ง diamond จะได้ matching ชั้นลูก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ชั้นหลาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ชั้นร่ำ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วยังแถมชั้นรวยให้อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ รวมแล้วเป็น สองร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้นะคะ คือ สมมุติว่าเรานะคะ แนะนำลูกมาหนึ่งคน สมมุติว่าเป็นคนนี้เลยนะคะ เกิดเราแนะนำคนแบบเนี้ยมาได้ ลูกคนนี้ค่ะเขามีรายได้ฝั่งแข็งเห็นไหมคะ รายได้ฝั่งแข็ง สี่หมื่นแปดพัน บาทนะคะ มีรายได้ฝั่งอ่อน หนึ่งแสนสองหมื่น บาทแบบนี้เลยนะคะ บริษัทบอกว่าถ้าเราอยู่ตำแหน่ง diamond เขาจะจ่าย matching เนี่ยค่ะ ชั้นลูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ หลาน ห้าสิบ เหลน ห้าสิบ ชั้นร่ำ สี่สิบ แล้วชั้นรวยอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้นะคะ ตามแผนเลยนะคะ แต่เราต้องรักษายอดเห็นไหม เราต้องรักษายอด สองร้อย คะแนนเพื่อรับ matching นะคะ ถ้าเรารักษายอด สองร้อย คะแนนแล้วเนี่ย เขาจะจ่าย matching ค่ะ ชั้นลูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของอะไรคะ ของฝั่งแข็งนะคะ ฝั่งแข็ง ชั้นลูกเขาได้เท่าไหร่ สี่หมื่นแปดพัน เราได้ด้วยค่ะ สี่หมื่นแปดพัน คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของฝั่งแข็งของลูกทุกคนที่เป็นลูกเรานะคะ ต่อไปถ้าคนนี้เขาเป็นชั้นหลานของเรา ชั้นหลานค่ะ บริษัทบอกจ่าย matching ชั้นหลาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าเขาได้ สี่หมื่นแปดพัน เราก็ได้เท่าไหร่คะ สองหมื่นสี่พัน บาท คือครึ่งหนึ่งของชั้นหลานทุกคนที่เป็นชั้นหลานนะคะ ต่อไปถ้าคนนี้เขาเป็นชั้นเหลนล่ะคะ เป็นชั้นเหลนบริษัทบอกว่าจ่ายชั้นเหลนนะคะ จ่าย matching ชั้นเหลน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าเขาได้ สี่หมื่นแปดพัน เราก็ได้ สองหมื่นสี่พัน บาทแบบนี้เลย ก็คือครึ่งหนึ่งของชั้นเหลนทุกคนที่เป็นเหลนเหมือนกันนะคะ ต่อไปค่ะ ถ้าคนนี้เขาเป็นชั้นร่ำนะคะ ชั้นร่ำบริษัทบอกว่าจ่าย matching ชั้นร่ำ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าเขาเขาได้ สี่หมื่นแปดพัน บาท เรารับเลยค่ะ หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อย บาท ก็คือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ สี่หมื่นแปดพัน บาทนะคะ แบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ ถ้าคนนี้เขาเป็นชั้นรวยนะคะ ชั้นรวยบริษัทบอกว่าจ่าย matching ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเขาได้ สี่หมื่นแปดพัน บาท เราได้เท่าไหร่คะ เก้าพันหกร้อย บาท แบบนี้เลยเขาเรียก matching bonus เพียงแต่รักษายอด สองร้อย คะแนนต่อเดือนนะคะ สองร้อย คะแนนก็ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะคะ เพื่อรับ matching นะคะ ทีนี้ matching ของเราค่ะ เป็นการ roll up matching นะคะ roll up หมายถึงวันนี้ถ้าเราอยากได้ matching เราต้องรักษายอด สองร้อย คะแนนนะคะ เรารักษายอด สองร้อย คะแนน เราจะลูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ หลาน ห้าสิบ นะคะ เหลน ห้าสิบ ชั้นร่ำ สี่สิบ แล้วชั้นรวยอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้เลยนะคะ แต่ทีเนี้ยสมมุติว่าลูกไม่รักษายอดนะคะ หลานก็ไม่สนใจธุรกิจก็ไม่รักษายอดอีก เมื่อลูกกับหลานเขาไม่รักษายอด เขาก็ไม่มีสิทธิ์ได้ matching ถูกต้องไหมคะ แบบนี้เลยนะคะ เขาไม่มีสิทธิ์ได้ matching นะ เพราะฉะนั้นชั้นเหลนค่ะ เกิดชั้นเหลนมีรายได้ฝั่งแข็ง สี่หมื่นแปดพัน บาท ตามแผนเนี่ยเราจะต้องได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของชั้นเหลนคือ สี่หมื่นแปดพัน บาทแบบนี้นะคะ แต่บังเอิญว่าเมื่อสักครู่นี้บอกว่าชั้นลูกไม่รักษายอดนะคะ ชั้นหลานไม่รักษายอด เมื่อสองคนนี้ไม่รักษายอดเขาก็ไม่ได้แมทชิ่งนะคะ ทีนี้บริษัทพร้อมจ่ายอยู่แล้วอะเตรียมจ่ายอยู่แล้ว จ่ายให้ชั้นลูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเขาจะจ่ายให้ใครคะ เมื่อชั้นเหลนมีรายได้ฝั่งแข็ง สี่หมื่นแปดพัน บาท เรารับเลยค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็คือ สี่หมื่นแปดพัน บาท เอาเปอร์เซ็นต์ชั้นลูกมาจ่ายให้เราเลย เขาเรียกว่า roll up matching เวลา roll up มัน roll up ทั้งระบบนะคะ ถ้าเรามีชั้นเหลนเป็น สิบ คน ทั้ง สิบ คนบริษัท roll up ให้เราทั้ง สิบ คนนะคะ เมื่อชั้นเหลนเราได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว ต่อไปถ้าชั้นล่ำมีรายได้ฝั่งแข็งเกิดขึ้น เราก็ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ชั้นต่อไปเราก็ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือมันเรียงตามแผนเลยแบบนี้นะคะ มันเซตในระบบเลย เป็นการคำนวณอัตโนมัติให้เลยนะคะ อันนี้เขาเรียกว่า roll up matching นะคะ จุดเด่นของแผนการตลาดเราเนี่ยมันมี มีอยู่นะคะ มีอยู่หลักๆเลยก็คือ matching roll up นะคะ matching roll up นี่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีที่ไหนทำนะ แต่ของเราทำก็คือ matching roll up นะคะ roll up มัน roll up ทั้งระบบอย่างที่อธิบายไปนะคะ ข้อที่สองก็คือการรักษายอด เอามาคำนวณทุกช่องทางนะคะ หมายถึงว่าการรักษายอดของทุกคน เอากลับมามาจ่ายทั้งค่าแนะนำวิสตองแล้วก็แมทชิ่งนะคะ เช่นถ้าเกิดลูกเรารักษายอดเราก็ได้ค่าแนะนำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยค่ะ หลานรักษายอดเหลนรักษายอดเราก็ได้ค่าแนะนำเลยตามชั้นเลย ตามตำแหน่งเราด้วยนะคะ ตามแผนเลยนะคะ แล้วถ้าลูกหลานเหลนเขารักษายอด เขาอยู่ซ้ายอยู่ขวาเรา เราก็ได้ได้วิกสตอง นะคะ มันเป็นคะแนนที่เกิดขึ้น อีกข้อหนึ่งค่ะก็คือการรักษายอดของทุกคนเอามา top up ตำแหน่งให้ด้วยนะคะ top up หมายถึงวันนี้สมมุติเราซื้อ หนึ่งพัน คะแนนเป็นตำแหน่ง Gold นะคะ เรามียอดส่วนตัว หนึ่งพัน คะแนนนะคะ เดือนนี้เรารักษายอด สองร้อย คะแนน ในระบบมันจะบวกเป็น หนึ่งพันสองร้อย นะคะ เดือนถัดไปรักษายอดอีก สองร้อย คะแนน ในระบบมันจะบวกเป็น หนึ่งพันสี่ร้อย มันจะบวกให้เราทุกเดือนนะคะ เมื่อครบ สองพัน ปรับเป็นแพลตินัมอัตโนมัติ เมื่อครบ สี่พัน เราก็ปรับเป็น diamond อัตโนมัตินะคะ เพราะฉะนั้นการซื้อสินค้าไม่จำเป็นต้องระบุว่าซื้อเพื่อรักษายอดหรือซื้อเพื่อขึ้นตำแหน่ง ในการรักษายอดในครั้งเดียว หรือการซื้อสินค้าเนี่ยค่ะ ซื้อสินค้าในครั้งเดียวครั้งนั้นเนี่ยเป็นการรักษายอดและขึ้นตำแหน่งในตัว นะคะ ต่อไปค่ะการจ่ายเงินของบริษัทเรานะคะ การจ่ายผลตอบแทน เราจ่ายเงินทุกๆห้าวันนะคะ เราคำนวณทุกห้าวันและจ่ายทุกห้าวันเหมือนกัน เช่น วันที่หนึ่งถึงวันที่ห้าจ่ายเงินวันที่สิบนะคะ หกถึงสิบจ่ายสิบห้า สิบเอ็ดถึงสิบห้าจ่ายยี่สิบ สิบหกถึงยี่สิบ จ่าย ยี่สิบห้า นะคะ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า จ่าย สามสิบ และ ยี่สิบหกถึงสามสิบเอ็ด หรือว่าสิ้นเดือนเนี่ยค่ะ จ่ายเงินวันที่ห้า เดือนหนึ่งเราจ่ายเงินหกครั้งทุกๆห้าวัน นะคะ แบบนี้เลย อันนี้เป็นรายได้สามทางหลักๆของบริษัท นะคะ ของบริษัท